สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมบอร์ดแอร์ TCL นะครับ อาการ E6 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเช็คนะครับ โอเค สิ่งที่ E6 ก็คือมอเตอร์พัดลมไม่หมุนนะครับ สิ่งที่ มอเตอร์พัดลมต้องการให้หมุนก็คือกาวนะครับ มีกาวโอเค กาวต้องมีไฟด้วยครับ ไฟเส้นสีแดง 300 โวลต์นะครับ ตอนนี้ได้ 293 ก็โอเคเนาะ ตอนนี้ลองผ่านหลอดนะครับ โอเค มีไฟ DC 293 โวลต์แล้ว นะครับ มีไฟ 15 ไหม ครับ มีไฟ 15 โวลต์นะครับ เลี้ยงวงจรภายในนะ มอเตอร์ก็จะมีวงจรภายในมอเตอร์ด้วยนะครับ ต้องมี ไฟ 15 โวลต์เข้าไปเลี้ยงด้วยนะครับ โอเค มีไฟ 15 โวลต์เลี้ยงนะครับ ไฟคำสั่งนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้น E6 แล้วนะครับ ไฟคำสั่งไม่มีนะครับ ไฟ feedback นะครับ ไฟ feedback มี 14 โวลต์ โอเค เบื้องต้นก็ดูปกตินะครับ แต่ว่าไฟคำสั่งไม่มีนะครับ อันนี้ก็คือไม่มีไฟคำสั่งมา มอเตอร์ก็เลยไม่หมุนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาซ่อมบอร์ดนี้กันนะครับ อันนี้เป็นอาการเบื้องต้น ถ้าเกิดใครจะดู ลึกๆก็เข้าไปดูที่ Appairtools นะครับ ก็จะลงรายละเอียดการซ่อมไว้นะครับ โอเคครับ